เอาเลยครับผมยินดีเล่าสู่ช่อง BASKERSER นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้พี่จะทำคลิปอะไรให้ดูนะครับไปเจอกันเลย let's go เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม BASKERSER เกมเมอร์นะครับผมฝากกระทืบไลค์กดของกดคนละหนึ่งไลค์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคก็ วันนี้เราอยู่กันในเกม กากากเกมโง่ๆนะครับ นี่อันนี้เป็นเกมอะไรเนี่ย Dog Simulator นะครับ Puppy Caf ตอนนี้เราอยู่ในเอ่อกับเจ้าหมาหรือแมววะ <laughs> แมวหรือหมาวะเนี่ย Dog เป็นว่าเป็นหมาเหรอเจ้าแมวโง่หรือหมาโง่วะเนี่ย น่าจะเป็นหมาโง่นะครับหมาตัวน้อยๆวันนี้จะมาเล่นกัน นี่ก็คือมีเขามาให้เลือกนะครับผมว่าเราจะไปเล่นอันไหน มันเป็นไหนดีวะ ไปบ้านโง่ๆก่อนละกันนะครับนี่หลังนี้เลย หลังล่างสุดนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เจ็ดเคมีเพลงให้เราด้วยนะครับวันนี้คือเพลงแบบผมไม่ได้ใส่เองนะ เจ็ดเคมาว่ะอันนี้เราเป็นแมวหรือเป็นหมาวะทุกคนทุกคนอันนี้จะเป็นหมานะรูปหมาเนาะ Dog Simulator อันนี้เป็นเกมแมวเฮีย เฮ้ยหมาเฮีย คนวิ่งหนีป่ะ อันนี้เฮ้ยมีหนูมีหนู อะไรครับตอนนี้เจ้าหมาไอ้หมาหรือแมว <laughs> มันแดกหนูได้ว่ะเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันวิ่งวนว่ะเฮ้ยมันเกรียนมันเอาว่ะมันเอาเรื่องนะรอดักครับรอดักเฮ้ยคนมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้าหนูเจ้าหนู เฮ้ยไอ้เชี่ยวิ่งโคตรไวเลยว่ะ มาตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้ มึงมาจะไปจะไปไหนได้เออแดกไปหนึ่งตัวครับ โอเค อะไรอะ เหมือนจะเขาให้แบบว่า ให้ไปนอนบนบอร์ดแหละวะ ใช่ไหม เฮ้ยมีว่ะเออว่ะให้เขาให้แบบนอนบนบนเบาะนะบนเก้าอี้นะครับประมาณนี้ อ่าแชร์นะครับผมแล้วก็มี อาหาร <laughs> มีคนแดกอาหารอยู่เฮ้ยมีหนูอีกแล้ว ขอแดกหนูก่อนละกันจับไปแล้วสองตัวนะครับหนูมีมีสามตัวนะครับ เฮีย <laughs> เฮียแมวหรือหมาวะยังมึงเหมือนแมวเหมือนแมวเลยว่ะ วันนี้คือแบบหมาเฮียนะครับนะ เดี๋ยวจะมาทำลายข้าวของ ผู้คนกันนะครับ โอเคนี่โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ จัดไป <laughs> แฮมเบอร์เกอร์จัดไปครับทุกคนนี่ นี่นี่ครับเฮ้ยมันไม่ร่วงอ่ะมันติดเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไม่ร่วงวะไอ้เหี้ยจานแม่งทำด้วยอะไรวะเนี่ย อือเรียบร้อยครับผม ฟู้ดไปหนึ่งโอ้ยสามแล้วนี่หว่า จัดไปกูกูแดกอยู่กูทำลายหมด <laughs> เรียบร้อย อันนี้อะไรอะเค้กเหรอเฮ้ยเค้กเหรอเนี่ย ก้อนใหญ่จังเลย เอ้ยอะไรวะไม่ติดติดเก้าอี้เฉย ไปครับกูทำลายชูชิ คนยังไม่ตีหมาเลยนะกินเฉยเลย อีเวนอือซุกี้มึงไม่แบ่งให้กูกินแม่งเป็นคนเดียวเหรอวะอาหารดีๆเนี่ย กินไม่ไม่แบ่งหมากูเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเพราะเพราะว่าผมเป็นหมาเลยนะผมแม่งแดกแล้วไอ้ยี่แม่งมาทำลายข้าวของเรียบร้อยครับผมโอ้โห จัดไป เดี๋ยวเรามาทำลายข้าวของก่อนนะฮะเฮ้ยมีนี้ก็มีว่ะอันนี้ก็มีว่ะ เฮ้ยอึ๊บอันนี้แฮมเบอร์เกอร์เหรอนี่เป็นไหนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นไหนะ เรียบร้อย ล่วงไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เอออาหารเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะครับอาหารเรา โอเคครับตอนนี้มาเจ้าหมา มาเป็นแบบหมาแบบซอกกาวนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย จะไปโอ้โห อาหารมันเยอะจังวะ อืมอันนี้คือเราทำ quest แบบว่า อันนี้นะครับทุกคนเกมโง่ๆ อี พี ที่หนึ่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราทำลายข้าวของนะครับเราสามารถจิกคนได้ป่าวะ คนไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับ ไปเค้กอันนี้นี่ อยากทำลายสักเหลือเกินเอ้ยหมา อีหมาโง่เอ้ย อืมหมาโง่ครับผมจัดไปตอนนี้คือผมจะต้องทำคะแนนอ่ะโอ้ยเยอะ คนแตกเลยเหรอ เอ้ยขนมเยอะเกินไปละโอเคทุกคนเดี๋ยวเราทำการนอนบนเก้าอี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ว่าเก้าอี้โต๊ะกินข้าวนี่ทำได้หรือไม่ได้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่านะครับ มีห้องอะไรบ้างวันนี้อ่ะเฮ้ยนี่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 เก้าอี้แบบนี้น่าจะได้นะฮะนี่ไงจัดไป <laughs> นอนบนเก้าอี้ครับทุกคน นี่แน่เจ้ามนุษย์เป็นไง นี่ครับ เจ้ามนุษย์หน้าโง่ จัดไปครับเฮ้ยมีหนูอีกแล้ว อือทำ quest อือโอ้โหสาว <laughs> แบบว่าคีคีเลยครับผมปิดรัวๆเฮ้ยหนูไปไหนวะ หนูอ่ะ นี่หนูไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นอนบนพรมเหรอครับจัดไปครับน้องๆเฮ้ยหนูก็เจอหนูแล้ว โอ้โห มาครับใครอยากให้เล่นเกมแบบว่ากินเกรียนโง่ๆอีกผมจะหาเกมมาเล่นนะทุกคนก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ กระทืบไลค์ด้วยน้องๆ เฮ้ยนอนบนโต๊ะคอมหมาแล้วมันเก้าอี้ <laughs> คุณนอนบนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจะไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย quest เราใกล้จะเต็มแล้วเฮ้ยจอคอมนี่อือ <laughs> เป็นไงเล่นเกมดีนักกลางคืนกลางคืนกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีบ้า มันที่นอนนอนมันด่า จัดไปครับไหครับข้าวของกูพังหมดอ่ะจริง นี่โคมไฟ <laughs> ไปครับตอนนี้เอ้ยอันนี้มัน ต้นไม้ ไอ้ต้นไม้ไอ้ที่มนุษย์ชอบเล่นสินะโอเคตอนนี้เราเหลือนอนนะครับผมเราต้องไปนอนละ แล้วก็อะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องนอนก่อนเฮ้ยเก้าอี้นี้ไม่ได้นอนเลยเฮ้ยโซฟาผมนี้ยังไม่ได้นอนครับ ได้ quest ป่ะ เฮ้ยได้ได้อ๋อได้ครับผมอ๋อมีพรมนอนบนพรมก็ได้ quest ด้วยนะฮะทุกคน เป็นไงแมวกูนอนหมาหมาพี่แมว มาครับหมาเฮีย <laughs> หมาเชี่ย อี พี ที่หนึ่ง เฮ้ย อันนี้เรา เออนี่ครับนอนกับคนแม่งเลย น่าจะเต็มแล้วมั้งเนี่ยทุกคน เย็ดเคเต็มแล้วเหลือเหลืออีกอันนึงนะครับผมคาคาเพจเหรอคืออะไรวะ ไม่รู้นะครับไปดู นี่หรือเปล่าวะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่นะครับผมทำทุก quest เลยครับ แปลไม่ไม่ออกว่ะเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยครับเอ้ยอันนี้เหลือสี่ เออ ทำลายข้าวของเหรอวะ ไม่แน่ใจครับทุกคนนี้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลืออะไรวะ เอ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ดูก่อนนะจ้า ปลาน้องหมาขู่น้องหมากระโดดยังสูงอะ ใช่ไหม เอออีกอันนึงเองครับทุกคน ลงไปกวางคนแก่ดูดิป้า ไปครับน้องหมาเรา เฮ้ยไอ้นี่เปล่าวะ คนแบบถึงกับเดินหนี แป๊บหนึ่งตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เออเออเอาไม่แตกเว้ย ไม่แตกมันไม่แตกครับทุกคน ลองหนังสือดูสิ มันเหลือแค่อันเดียวเองนะทุกคน น่าจะเป็นทำทำลายข้าวของหรือเปล่าวะ ตั้งหลักตั้งหลักนี่หนังสือมันแน่นอน เฮ้ยนิดนึง อืดอืด อ้าวไม่ใช่เหรอ อีกอีกเล่มนึงดิ อ้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอะไรวะอะไรข้างบนน่ะ กระโดดขึ้นได้ป่าวะไม่ได้ ชิบหายละ น่าจะเหลือแต่ห้องนี้แล้วสิ ห้องนี้เราก็ทำไปหมดแล้วเฮ้ย เหลืออันนึงว่ะ นี่ครับทุกคน น่าจะอันสุดท้ายใจกันเอ้ยเออเรียบร้อย สุดยอดไหมครับทุกคน โหเป็นไงครับ เออ double revert revert อะไรไม่รู้อะมันให้กดอะไรวะนี่จะเริ่มใหม่อะ ไปครับทุกคนเอาอะไรวะ เฮ้ยตอนนี้เราปลดล็อกปกปกเอ้ยปลดล็อกมาอีกด่านหนึ่งแล้วครับทุกคนทุกคนว่าเอาอะไรดีวะบ้านกากๆนี้เราเล่นไปเลยอะเล่นแบบสนุกสนุกดีกว่าน่าจะฮาดีนะครับเกรียนดีว่ะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Dog Simulator นะครับเกมโง่ๆนะครับทุกคนในที่หมาโคตรเกรียนเลยโอเคผมก็เดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้ผมประมาณเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับผมก็ฝากติดตามต่อไปครับผมว่า เกมโง่ๆ อี พี สองผมจะทำอะไรนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time นะครับบ๊ายบาย กับเธออะไรคลิปนี้พี่แหละ เออ